สวัสดีครับ พบกับช่องสมาคม ชาแนล ในรูปแบบใหม่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจาก เสี่ยทองปอน นะครับ มา ทำคลิปนะครับรีวิวให้ เอฟ ซี ของช่อง นะครับ ได้รับชมข้อมูลกัน นะครับ วันนี้ก็มา ในงาน ถมที่นะครับ พื้นที่จำนวนเจ็ดไร่ จะทำการเกษตรผสมผสาน นะครับ ไร่นาสวนผสมก็จะมีหลายอย่างนะครับ จะปลูก ผลไม้ไม้ผลไม้ประดับ แล้วก็ปลูกข้าวเลี้ยงปลา นะครับ ในส่วนนี้ก็จะ สร้างบ้านนะเนี่ยถมที่หน้าถนน ติดกับไร่อ้อย นะครับ ติดกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ เนี่ยที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สมาคม ชาแนล ด้วยนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว รถของใครเนี่ยอ้าวเอาไปลงที่อื่นนะครับ เนี่ยไปลงให้ ลูกค้าที่เขาสั่งพิเศษ นะครับ นึกว่าจะมาลงที่นี่นะครับไปลงให้กับ ไปลงให้กับเจ้าอื่นนะครับ พื้นที่ที่จะทำการเกษตรจำนวนเจ็ดไร่นะครับ มันก็มีความกว้างความใหญ่ ไป ตามที่ เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ในหน้าจอ หรือในคลิป นะครับ อันนี้ก็เป็นครู เป็นคันนาที่ทาง เจ้าของนาที่เตรียม นะครับ จะเป็นการปลูกไม้ผล นะครับ หลักๆก็คือมะพร้าวน้ำหอม นะครับ ยาวไปโน่นเลย
แตงโมไม่ใช่มะพร้าว
นะครับ ในช่วงของความยาวนี่ก็ พอสมควร
แตงโมไม่ใช่มะพร้าว
นะครับ เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ถ้าวันไหนปลูกจริง จะมารีวิวให้ เพื่อนๆ ของช่องสมาคม ชาแนล หรือว่า เอฟ ซี ได้ รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง รถ เสียเสียน นะครับ อ้าววิ่งเลยลูกพี่วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย แล้วนะครับ ไปแล้ว มาแล้วครับรถ เสียสวัสดิ์นะครับรถเสียสวัสดิ์นะครับรถร่วม เสีย
โอ้ยเป็นอะไรตรงลูกนี่กูแก่เลยเนี่ย
เออ วันไหนจักเที่ยววันนี้จักเที่ยว
แต่สิบเก้าเที่ยว
สิบเก้าเที่ยว
โอ้ยพันหอดสองพันหอดยี่สิบปั๊มพันได้ถอน
อ๋อ ครับ ถอยมา ครับรถเสียประสงค์นะครับถอยมาแล้วนะครับ ถอยมาแล้วถอยมาแล้ว ตักที่สอง นะครับเสียประสงค์รถของเท่าแก่สงฆ์นะครับ โอ้ยมาแล้ว ดินงามไหมนี่ดินมัน เออเออเออ แสงสะท้อนว่าทางคุณ มาอีกแล้วคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็จะ สี่โมงแล้วล่ะนะครับใกล้จะเลิกงานแล้ว ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยค่ำแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยคนมีรถก็ลำบากเด้อบ่แม่นสนุก <laughs> ทางอื่นนะครับพี่น้องทางบุรีรัมย์ทางสุรินทร์ทางยโสนะครับ เด็กน้อยผู้หญิงผู้สาวเพิ่นก็ขับรถเลยขับไอ้แมคโครนะครับบรรทุกรถดำนี่แหละ นะครับแต่ทางพี่บ่มีหรอกครับ มีแต่ผู้เฒ่าผู้ชายนี่แหละ นะครับ อยากให้มีแห้งก็ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอ่อเด็กน้อยผู้สาวขับรถดำนะ เห็นแต่ทางบุรีรัมย์ทาง สุรินทร์ทางยโสร้อยเอ็ดแหละ อ่านี่ศรีสะเกษนะครับนี่ศรีสะเกษ เอออย่าลืมเด้อติดตามพี่น้องเอ้ยช่องสมาคมชาแนล คลิปใหม่ ครับคลิปใหม่ แกะกล่องเลย เอาอีกแล้วเว้ย
คนละสามเที่ยวเด้อห้าโมงแล้วไปเลย
ไหน อ๋อเรามากัน ค่ำแล้วนะครับ เพิ่นว่าอีกสามเที่ยว อ่าอีกสามเที่ยวก็หยุด อ่า เพิ่นสั่งงานเมื่อกี้นะครับ อาดเสียเสียสวัสดิ์ เสียสวัสดิ์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคำแล้วนะครับผมกะขอลาก่อนคลิปต่อไปนะครับมาพอกันใหม่สวัสดีครับ